สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมนะครับไก่บ้านไก่ต๊อกนะครับ ที่ผมเลี้ยงเอาไว้ที่ฟาร์มนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ ก็เลยปล่อยออกมานะครับ วิ่งเล่นนะครับ ก็เลี้ยงไม่เยอะนะครับสำหรับไก่ต๊อกนะครับ รุ่นพ่อแม่พันธุ์ไม่เยอะนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นเล็กนะครับที่ขังไว้ในกรงนะครับ นี่ครับ เขาจะวิ่งจิกตีกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝนตกหลายสัปดาห์นะครับ ฝนตกติดต่อกันหลายสัปดาห์นะครับ ก็คือไม่ได้ปล่อยออกมาเลยนะครับ เพราะว่าพื้นนะครับ พื้นแฉะมากเลยนะครับ สังเกตได้นะครับ ก็วันนี้นะครับเห็นแสงแดดนะครับ ก็ฝนไม่ตก ก็เลยปล่อยออกมาเล่นนะครับ แต่เสียงดังมากเลยนะครับ ไก่ต๊อกนะครับ บางท่านอาจจะหนวกหูนะครับ แต่ไก่บ้านก็ไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ ส่วนหนึ่งก็ออกไปหากินนะครับ หากินไกลนิดนึงนะครับ ก็ส่วนที่เหลือก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ไก่ต๊อกนะครับเสียงดังมากเลย ท่านใดสนใจนะครับนำไก่ต๊อกไปเลี้ยงนะครับ รุ่นนี้มีเปิดแบ่งนะครับ นี่ครับ ร้องเสียงดังมากเลยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ไก่ต๊อกก็มีหลายสี มีสีขาว สีเทา ควันบุหรี่นะครับ สีลายนะครับ อกด่างนะครับ ตัวด่างๆก็มีนะครับ แล้วก็สีม่วงก็มีนะครับ พ่อพันธุ์สีม่วงนะครับ เสียงดังมากเลยนะครับ อันนี้ก็ไก่บ้านสวยๆนะครับ ก็กำลังไข่นะครับ ตัวเมียก็กำลังไข่นะครับ หน้าแดงแล้วนะครับ บางตัวรุ่นเล็กอาจจะเจ็บขานะครับ เพราะโดนไก่ใหญ่เตะนะครับ เราพาไปดูไก่งวงนะครับ ครับ ไก่งวงเลี้ยงไว้สามตัวนะครับ วันนี้ก็เอามาปล่อยเดินเล่นเช่นกันนะครับ เพราะฝนไม่ตก ให้เขาออกกำลังกายบ้างนะครับ นี่ก็พยายามเลี้ยงให้มันหลากหลายนะครับ ก็เลี้ยงด้วยใจรัก เลี้ยงด้วยความชอบนะครับ ปกติจะทำความสะอาดนะครับ ตรงพื้นนะครับ แต่ว่าฝนตกนะครับ ทำความสะอาดยากก็เลยปล่อยเลยตามเลยนะครับ เดี๋ยวให้พื้นมันแห้งนิดนึงก็จะมากวาดนะครับ ทำความสะอาด มาอีกแล้วนะครับ เสียงดังมากเลย ไก่งวงก็มี ไก่บ้าน ไก่ต๊อก ไก่ไข่นะครับ ก็เลี้ยงนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0611369929 นะครับ หรือแอดไลน์มาเลยก็ได้นะครับ ก็ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับ สนใจแบบไหนก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวยินดีให้คำแนะนำนะครับ เขาจะวิ่งไล่เตะกันนิดนึงนะครับ เพราะนานแล้วที่ไม่ได้ออกมานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ที่ใต้คลิปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ อัปเดตนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ